ใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางผมขาดง่ายผมเสียจนขาดความมั่นใจดูคลิปนี้ให้จบนะคะเพราะกุ๊กไก่เคยผ่านปัญหาเหล่านี้มาหมดแล้วตั้งแต่ผมร่วงหนักมากและผมเสียหนักเลยค่ะจนตอนนี้สุขภาพผมดีมากเวอร์นะคะผมที่เคยขาดหลุดร่วงหนักๆก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะเวลาหวีผมก็ไม่หลุดติดหวีมาแล้วค่ะแชมพูเขาช่วยบำรุงและกระตุ้นตั้งแต่การเกิดใหม่ของเส้นผมนะคะบำรุงรากผมที่กำลังจะเกิดใหม่นะคะส่วนตัวทรีทเมนต์เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผมที่แห้งเสียให้กลับมาสุขภาพดีผมนุ่มนะคะช่วยให้ผมไม่แข็งที่สำคัญเขาไม่ใส่สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อเส้นผมเลยค่ะเขาจะมีส่วนผสมมาจากพืชสมุนไพรเกาหลีนะคะแล้วก็พืชสมุนไพรไทยค่ะใครที่มีปัญหาผมร่วงเรื้อรังนะคะไม่ว่าจะเป็นร่วงจากกรรมพันธุ์หรือว่าโดนความร้อนหรือสารเคมีต่างๆแล้วเปลี่ยนแชมพูมาหลายยี่ห้อแล้วก็ยังไม่เห็นผลนะคะกุ๊กไก่แนะนำให้ใช้แชมพู GU ขวดนี้เลยค่ะแล้วก็ทรีทเม้นท์จียู กระปุกนี้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ